งั้นเราสวัสดีทุกท่านค่ะอยู่กับคุณในเกมปีศาจ นะคะ วันนี้เราจะไปต่อจากการเปิดเซฟอันยากเข็ญนะ อืม อะไรอ่ะ อ๋อคราวที่แล้วห้องนั่งเล่นเนาะลืม เดี๋ยวไปดูแผนที่ก่อน แผนที่อยู่ตรงนู้น ห้องนั่งเล่นห้องเมื่อกี้นี้ไม่ใช่เหรอ เมื่อกี้นี้ไม่ใช่ห้องนั่งเล่นเนาะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นเฮ้ย มาเอ้ยมันปิดไฟไม่ได้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าใจเย็นเฮ้ย หลบใต้โต๊ะ อ้าว กำ My God เออ ห้องนั่งเล่นนี้ไม่ใช่ห้องนี้เหรอจ๊ะเธอ นี่มันห้องน้ำเธอ อย่าโผล่มานะ โผล่มามีตกแน่ เมื่อกี้นี่ห้องน้ำนี่ห้องนั่งเล่นทำไมมันแปลกๆวะเนี่ย ห้องนั่งเล่นน่าจะตรง นั้นเนาะ ทำไมเมื่อกี้นี้ปิดไฟไม่ได้ถ้าเจอสีดำต้องปิดไฟใช่ไหม โดนทุกทีเอ้ยเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นนะ ไม่ โอเคนะเราต้องวิ่งไปนู่นเลยนะฮะวิ่ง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  อย่านะ ปิดไฟอยู่นะ นี่น่าจะห้องนั่งเล่นนะ เปิดไม่ได้ ปิดไฟ ไม่ใช่หรอยังไม่ใช่ห้องนั่งเล่นหรอ ปิดไฟ เดี๋ยวอันนี้ห้องนั่งเล่น ดูล็อก อันไหนว่าห้องนั่งเล่นเลย เดี๋ยวปิดไฟ ห้องนั่งเล่นมันอยู่ตรงไหน ปิด เอากุญแจห้องของ เอ๊ะไม่ใช่ได้ห้องกุญแจห้องนั่งเล่นมาหรอ เฮ้ย เอ๊ะเอาไงอะ อ๋อ กุญแจห้องเลน่า น้ำมันไฟแช็ก เอาน้ำมันไฟแช็กมาทำอะไร กรงเหล็กที่ถูกเชือกผูกไว้อ๋อรู้ละเอามาทำอะไร โอเคแป๊บใจเย็น save อย่างนี้มันต้อง save อย่ามานะ มามีต่อยแน่ ประตูล็อก โอเคนะคะห้องเลน่าห้องเลน่า ห้องเลน่า ไม่รู้ว่าห้องไหนอ่ะดูแผนที่ไปไม่ช่วยอะไรเลย ห้องเลน่า โอ้โห หมีเต็มเลย ตุ๊กตาหมี ตุ๊กตาหมี ตาหมี เดี๋ยวปิดไฟก่อน กุญแจห้องทำงาน เอาบทโน้ตแป๊บใจเย็น ใจเย็นดิ โอเค โอ้ยบันทึก เอาเบิร์ดโน้ต ดร.อัลเบิร์ต6 ธันวาคม 2548ค้นพบสิ่งมีชีวิตที่แปลกประหลาดมากมันเป็นตัวอ่อนเพศเมียผมไม่รู้ว่ามันคือตัวอะไรแต่มันพยายามจะสื่อสารกับผม เมื่อกี้หนูเห็นแสงสว่างอีกอันหนึ่งนะทำไมมันไม่มีอ่ะ ช่างบันทึกนะ เฮ้ย เฮ้ยไม่ใช่ เฮ้ยหนูจะออก ใจเย็นปิดไฟ เอ้ยเฮ้ยอย่าเดี๋ยว เอาเฮ้ยเฮ้ยใจเย็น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  เฮ้ย ตืด ตืด นึกว่าจะรอด คืออะไรเมื่อกี้นี้ แป๊บ หนูจะไปดูแผนที่ ไม่มีเนาะไม่มีนะอย่ามีนะคะ ที่ห้องทำงานก็ห้องนี้ ห้องทำงานอยู่ตรงนี้ เหมือนอัศวินหุ้มเกราะ เอาเบรโน้ตแป๊บ เซฟ เพื่อความปลอดภัยระหว่างอ่าน ข้อความ อันที่เท่าไหร่นี้5ปะ ไม่ใช่อันนี้ การเริ่มต้นใหม่ของ ผมได้เริ่มอีกครั้งแล้วถึงยังไงลูกสาวของผมเธอก็ไม่มีวันจากไปจากใจของผม เพื่อความปลอดภัยของชีวิตและทรัพย์สินท่านควรกรุณาปิดไฟก่อนที่ท่านจะ เอ๊ะ เมื่อกี้เราทำอะไร นี่ห้องลับเปล่าฮะแล้วก็ออกไปเนื่องจากมันไม่มีอะไร เดี๋ยวนะ ทำไมอันนี้มันต้องมีที่เหลือไว้ด้วยในเมื่อ อัศวินมันก็ด้านนี้มันก็ติด จริงไหม ปึ๊บนี่ ไม่มีคันโยกสำหรับสวิตช์เสาสวิตช์แล้วสร้างมาทำเพื่ออะไรครับ เปิดประตูไม่ได้เพราะมันไม่มีไฟเอ้ยไม่มีเชือก หลัก เฮ้ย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  What the hell ไม่เป็นไรเรา save แล้วแต่ มันไม่ได้ save ตรงนี้นี่สิ เซ เธอมาอย่างนี้นี่ตกใจหมด แล้วเรามาห้องนี้ทำอะไรนี่ นั่นดิมาทำไมนี่ เริ่มเวอะแล้วครับมันหาดใหญ่เกินไป ตัวหลอก ตัวมันหลอกมันมีทางเดียวแน่นอนตรงนี้ อย่ามานะหนูกลัว ลงเห็นล่าง มา ทำไม กันอย่ามานะ ขอร้องเลยอย่ามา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  อย่ามาอย่ามา อย่า โอ้ยไปทางไหนวะเนี่ยอย่า ดูหรอก ไม่ชอบดูด้านบนเลย เออ ประตูมันติดอะไรบางอย่าง ติดอะไรล่ะเฮ้ เฮ้ ไม่ โอ้ยไม่เจอเลย อยู่ทางไหนเนี่ย อ่ะลงทำไมล่ะโอ้ย ถ้าเรากดประตูล็อก ไปแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น ไร้จุดหมายมากเลยเกมนี้ ห้อง สมุดไปแล้วส่วนหลังบ้านนี่มันน่าจะ เอ๊ น่าจะทางขึ้นด้านบนแล้วก็ อ๋อประตูล็อก แล้วคุณไปทางไหน ไหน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  เอ๊ะส่วนหลังบ้านนี่มันคืออะไรกัน ตรงมันล็อกอ่ะ ก็ตามนี้ ก็ตามนี้สมมติสิ่งของตัวตามนี้ มีความจำเป็น คืออะไร เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าใจเย็น เย็นใจเย็นอ้าวมีแต่เสียงไม่มีตัว คืออะไร อะไรคืออะไร อย่านะ โหมีการให้มองอย่างนี้ด้วย เออ โอ้ยแล้วเราจะต้องไปหาตรงไหนล่ะคะพี่ นี่ผมหามาเกือบจะครึ่งชั่วโมงแล้วยังไม่เจอเลย เอ๊ะ อะไรเบาๆคิดไปเอง เข้าไปทำไมนี่ เอ้ย ไม่มีอะไรจริงดิ เออ เอ้ยมันไม่มีอะไรให้ฟังแน่ อืม ไปได้ไหมไปได้ดิมันเหลือทางสุดท้ายอ่ะ มันไม่เหลือทางแล้ว อืม คือตอนนี้หา จุด อะไรไม่ได้เลยหาของอะไรไม่ได้เลยเกมมันเป็นอะไรก็ไม่รู้เนี่ย วันนี้ก็ขอจบคลิปนี้แต่เพียงแค่นี้นะคะใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้ด้วยนะคะตอนนี้คุณไปก่อนนะคะบ๊ายบายเดี๋ยวขอไปหาของในเกมแล้วเดี๋ยวจะแคสนะคะ บ๊ายบาย อ๋ออย่าลืมบอกเลยเดี๋ยวช่วงนี้จะไม่แคสนะคะเพราะว่าช่วงนี้ธุระเยอะงานก็บ๊ายบายนะ